ครัวหลังบ้าน by noknoy สวัสดีจ้า วันนี้พบกับเมนูฉู่ฉี่ปลากระพงทอดกรอบค่ะ ไปเตรียมส่วนผสมกันค่ะ รายละเอียดใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ นำปลากระพงที่ล้างสะอาดแล้วมาบั้งทั้งสองด้านค่ะ ปลากระพงตัวนี้หนัก 1 กิโลกรัม เตรียมใบมะกรูดฉีก เอาก้านกลางออกค่ะ ฉีกไปเรื่อยๆจนหมด แล้วนำใบมะกรูดมาทับหรือซ้อนๆกัน จากนั้นซอยเป็นเส้นๆ นำพริกจินดามาซอยเฉียงเป็นเส้นยาว ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็แยก ไส้พริกหรือเม็ดพริกด้านในออกทิ้งได้เลย นำปลาที่เตรียมไว้มาทาเกลือทั้งสองด้านเล็กน้อย เวลาทอดจะช่วยให้ไม่ติดกระทะ ไปทอดปลากันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟปานกลางใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันร้อนใส่ปลาลงไปทอด กลับปลาทั้งสองด้าน ทอดให้เหลืองกรอบ เมื่อทอดปลาเหลืองกรอบทั้งสองด้านแล้ว ตักออกแยกพักไว้ ไปขั้นตอนการทำน้ำฉู่ฉี่ ตั้งกระทะเปิดไฟปานกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะ พริกแกงเผ็ด 3 ช้อนโต๊ะ ความเผ็ดใส่ตามชอบค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมและสุกก่อน พริกแกงสุกและหอมดีแล้วใส่หัวกะทิลงไปส่วนหนึ่งก่อน ผัดไปเรื่อยๆ ให้กะทิแตกมันและเข้ากับพริกแกง ผัดจนกะทิเริ่มแห้ง เติมหัวกะทิสดไปอีกรอบหนึ่ง ผัดต่อ จนกะทิแตกมันอีกรอบและเข้ากับพริกแกง ใส่หัวกะทิสดที่เหลือทั้งหมดลงไป คนเรื่อยๆให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ผงนัวนิดหน่อย ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันดี ผัดไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีและกะทิเดือด จากนั้นชิมรสชาติปรุงเพิ่มตามชอบ เมื่อได้รสชาติที่ชอบแล้วใส่พริกจินดาซอยและใบมะกรูดซอยลงไป ปิดแก๊สได้เลย สุกเรียบร้อยพร้อมจัดจาน ตกแต่งด้วยพริกซอยและใบมะกรูดซอย พร้อมเสิร์ฟค่ะ ไปกินกันเลย ฉู่ฉี่ปลากระพงทอดกรอบ เจอกันใหม่กับเมนูต่อไป